หมักเนื้อไว้สองคืนแล้วค่ะเพื่อนๆ พอป้าได้กลิ่นกระเทียมก็เลยอู้นึกได้เอามาทอด เจริญอาหารเพื่อนๆน้ำพริกกับเนื้อทอดนะ ผักของคุณน้องนะสวยสวย เนื้อสามสามแดดกันในห้อง ตากในห้องนะคะ แบบมันแห้งนะอากาศมันแห้ง เนื้อมันเลยแห้งไม่ต้องไปตากแดดแต่ไม่มีแดดให้ตาก <laughs> ไข่ดาวเนื้อทอด กรอบดีดีเพื่อนๆ ได้ยินเสียง หลังจากทอดเนื้อเสร็จแล้วนะคะน้ำมันเราจะเอาทิ้ง เอาลงท่อไม่ได้นะคะเอาลงท่อตรงนี้ไม่ได้เดี๋ยวมันตัน ก็จะเอากระดาษเช็ดชู่นี่ ใส่เข้าไปให้มันอมน้ำมัน แล้วเราค่อยเอาไปทิ้งที่ขยะ กินต้มซุปค่ะเพื่อนๆ นี่ไอ้คุณน้องขาทำขนมมาให้นะห้านาที ทำให้สองครั้งนี้แล้วค่ะ
จะคาดไม่ถึงก็ได้
กระดูกหมูต้มซุปค่ะ
ส่วนหนึ่งก็คือที่มีการมองกันว่าเอ๊ะ
นี่ขนมห้านาที
บารักโอบามาอดีตประธานาธิบดี ของ เดโมแครต
ไม่กลัวแล้วเบาหวานค่ะเพราะมันเป็นแล้ว
ซึ่งปกติจะ ช่วงหลังสองสามสัปดาห์ที่ผ่านมา
กินแต่ของหวานพักนี้ ข้าวเที่ยงเพื่อนๆ กินต้มซุปนะ ซุปผัก ไอครีมเพื่อนๆ ดูหนังไปด้วย
แม่นางบ้ามีสิทธิ์อะไรมาพูดคำเหล่านี้
ไม่มีสิทธิ์หรอกค่ะ